ในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 สยามประเทศเผชิญความท้าทายจากมหาอำนาจตะวันตก พระองค์ทรงเล็งเห็นการไกลในการสร้างทางรถไฟสายตะวันออกเฉียงเหนือ เพื่อเชื่อมโยงภาคกลางกับภาคอีสาน อันเป็นเส้นทางประวัติศาสตร์ที่รัฐบาลสยามดำเนินการก่อสร้างเองเป็นสายแรก เพื่อประโยชน์ทางเศรษฐกิจ การปกครอง และความมั่นคงของชาติ การก่อสร้างเริ่มต้นในปี พ.ศ. 2434 จากกรุงเทพสู่ที่ราบสูงโคราช เต็มไปด้วยความยากลำบาก โดยเฉพาะการบุกเบิกเส้นทางผ่านดงพญาเย็น ดินแดนทุรกันดารและเต็มไปด้วยไข้ป่า แต่ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ และแรงงานของเหล่าผู้บุกเบิก การก่อสร้างก็รุดหน้า จนกระทั่งทางรถไฟสายแรกนี้เปิดเดินรถถึงนครราชสีมา หรือโคราชได้สำเร็จ ในปี พ.ศ. 2443 นับเป็นประตูบานสำคัญที่เปิดสยามสู่อีสาน